ตาสิวดีจะมหาเทโรยักขาเทวาปิปุโรโสโนโหปจิยาติปิ
หลวงปู่ขำ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ท่านเดินมา
อังวันตามีปังสตาสิวดีเทระกุณังเอตังสวัสติราปังปวันตุเมนาทังติโมปมาจะไปหเทวาสเปยักขาปรยันติพมาจะมาเทวาอภิลาภาปวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภมังมิเตวะหูติงพุทธังมโหนโมพุทธายะเวลาตโยเวโมนายาเวลายิงสาเวลาตาสีเวลาเดเวลาตุพุทธัสสะมังมิพุทธสภาโหพุทธปฏิปิงปิงปะปะหาหารวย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 สาธุ
ดูในพิธีบวงสรวงนะครับ พระกริ่ง ปาวเรศ แปดรอบหลวงปู่ขำที่กำลังจะนะมีพิธี พุทธาเทวาภิเษกนะครับ โอ้ครับ ครับ
มาจะเช้าดิ
อาท่านนั่นน่ะ
<laughs> มาแต่เช้าแล้วครับ
บริวารชักปันเห็นการถาเงินล้านเลยจากเงินล้านอยู่ก็ได้ด้วยเนี่ย
เนี่ยฮะ หลวงปู่ณรงค์ครับ อืมครับ
บอกจนแดดดับ เออเอากันได้เงินไป
หลวงปู่เพิ่งมาถึงครับปู่
แม่น
ซึ้งซึ้งใจ
อ๋อ
ฉันเพลจังมา
ไปก่อน
อ๋อ
เออเงินไม่สำคัญ เงินไม่สำคัญแต่สำคัญที่สุดคือไม่มีเงิน เข้าใจบ่ได้
ครับนะพิธี
เออ
นำบวงสรวง
เออมีเงินบ่ตายแต่ว่าคอยสิตายยังคอยบ่มีเงินอีก <laughs> เอาเอา
แก้วแก้ว เออตามแม่มัน
นะกอบลพบุรีนะครับนะจุด
ขณะนี
ธูปเทีย้น
ประธานฝ่ายฆราวาสกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
บูชาพระรัตนตรัยนะ
เพียงทุกท่านร่วมประนมมือ แล้วก็เพียงไหว้พระ
ครับพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล พระกริ่งปวเรศแปดรอบหลวงปู่ขำเกสาโลนะครับ พระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับมีหลวงพ่อพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับ มีหลวงปู่ณรงค์นะครับ นะ นะหลวงปู่ดมทรัพย์นะครับ แล้วก็นะหลวงปู่ปันนะหลวงพ่อหมูแล้วก็นะฮะ ประธานก็คือ หลวงปู่ขำเกสาโลนะครับ
สังสยังโส โตโนภะคะวะศีลปารมิสัมปันโนเนสังสยังโสโตโนภะคะวะศีลอุปปารมิสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวะ
กอบลพบุรีนะครับนะจุดเทียนน้ำมนต์นะครับที่บาทของพระเกจิอาจารย์นะครับ
งสุโตโนภะคะวะเนคขมมปารมิสัมปันโนเนสังสยังสุโตโนภะคะวะเน
พระกิ่งปวเรศแปดรอบนะครับนะ
คขม อุป ปา รมิสัมปันโน
หลวงปู่ขำเกสาโลนะครับ
เน สังส ยังสุโต โนภะคะวะเนคขมปรมัตถปา
หลวงพ่อสุริยันนะครับโกสาพัญโยนะครับ
ร มิสั มปั
ท่านเมตตาจุดเทียนชัยนะครับ
นโน สังส
แล้วก็นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ
ยังโส โต โน ภะคะวะปัญญาปารมิสัมปันโนเนสังสยังโสโตโนภะคะวะปัญญานุปปารมิสัมปันโนเนสังสยังโสโตโนภะคะวะปัญญาปรมา โนเนสังสยังโส
หลวงปู่ขำนะครับ
โต โน
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังปัจจุบันสิริอายุเก้าสิบหกปีนะครับ
ภะคะวะ นุเป กขานุป ปารมิสัมปันโน
ท่านเมตตานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล
เน สังส ยังโส
พระกิ่ง
โต โน
ปวเรศ
ภะคะวะนุเปกขาปรมัตถปา
แปดรอบนะครับ หลวงปู่ขำนะครับ
ร มิสัม ปันโน
นะวันนี้นะครับ
ส ยังโส
นะหลวงพ่อ
โต ภะคะวะทัสสะปารมิสัมปันโน
พระอาจารย์สุริยันนะครับ โคสปัญโยท่านเมตตาจุดเทียนชัยแล้วก็นั่งปก
เน สังส
อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ
ยังโส โต
นะมีหลวงปู่ดมทรัพย์นะครับ
ภะคะวะ ทัสสะอุป
นะมีหลวงปู่ณรงค์นะครับ
ปารมิสัมปันโนเน
นะแล้วก็ นะหลวงพ่อ
สังส ยังโสโต
นะ พระอาจารย์สุริยันนะครับนะหลวงปู่ปันนะครับ
ภะคะวะทัสสะปร มัตถปา
แล้วก็หลวงพ่อหมูนะครับ
รมิสั
นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกพระกริ่ง
ม
ปวเรศแปดรอบฮะ
ปั นโนเน สังสยังโส โคโน ภะคะวะ ขันตุวาโลกเยนะสเกนะจะปฏิมาสมิติสาภาเกสันตินาคามหิติกาเทปิโตเมอนุราคันตุอาโลกเยนะสเกนะจะอุตตมาสมิติสาภาเกสันติยาคามหิติกาเทปิโตเมอนุราคันตุอา
ครับนะหลวงปู่อุดมทรัพย์นะโปรยเข้าตอกดอกไม้นะครับ นะหลวงพ่อสุริยันนะครับปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่กองวัตถุมงคล พระกริ่งปวเรศแปดรอบ หลวงปู่ขำเกสาโลนะครับ นะวันนี้เกจิ นะก็มีหลวงปู่ปันนะครับ
โลกเยนะสเกนะจะปริมาติสันตตนาโตตากิเนนะวิโรมะโกปัจจิเมนะวิโรปัจ
แล้วก็หลวงพ่อหมู นะหลวงปู่ณรงค์สาโมนะครับหลวงปู่ขำนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ
กุเวโนวัตรานิสัญญาตโนเตมหาราชาโลกปาลายสติโนเตปิโตเมอนุราคันตุอาโลกเยนะสเกนะจากตตาจะภมนาเทวนากามเหติกาเตปิโตเมหระคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางตุเรตวะปารมิสัพพปะโตสัมโพธิมานามังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคารังในลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูโสพลสราธิการหลวงปู่ขำเกสาโร
ตอนนี้นะ หลวงพ่อพระอาจารย์สุริยันนะครับ โปรยเข้าตอกดอกไม้นะครับ ครับหลวงปู่ขำเกสาโลนะครับท่านจะเมตตา
ได้เมตตาเป็นประธานดับเทียนใจขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ดับเทียนชัยนะครับ ครับหลวงปู่ขำฮะดับเทียนชัยนะ
นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณัง ยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆ สรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังขี นังปุราณังนวันนาเตสัมภวะวิราตกิตายติเกภวัสเมงเตขีนพิชาอวิรุณนิจันตานิพพันติเทรายตายัมปฏิ
ครับนะหลวงปู่ขำดับเทียนชัยนะฮะแล้วก็โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ
โภ อิตัมปิสังเก รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสัพพ
นะท่านโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ นะมีกอล์ฟลพบุรีนะครับ
โร ก เวเนโม
หนึ่งในทีมผู้จัดสร้างนะครับถือพาน
โต สัพพสันตาภวะติโต
นะให้ท่านโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ
สัพพเมรมติกันโต ยะถา ติ โป จา
นะท่านเดินเร็วมากนะครับ
นิ
เก้าสิบหกฮะอายุฮะ
พุ ทโธ ชยันโต
ครับนะโพนะผมน้ำมนต์นะ
โพธิยาโมเล สักยานานาติตโนเนวังตวันนิจโย
ตอนนี้ พระเกจิทั้งหมดนะครับพรมน้ำมนต์นะ
โน นิจยาตุชยมังคะเลนะปะ จิตปันนังเกสีเสปตมิโภคะเลนะปิเตเกสาภพุทธนังอาคัมปะโตปะโมตติสุนังคันตังสุมังคลังสุปะภะ
เต็มเต็มฮะ โอ้โห ท่านตีให้ด้วยนะ โอ้ฮะ นะ หลวงปู่ขำท่านเมตตาตีให้ด้วยนะครับ
สุเทตังสุโนสุโม
นะ
โตจะสุเรตังปัมมจาริสุปทาจินังกายกรรมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเต
นะ นะเต็มเต็มฮะ ได้รับน้ำมนต์เป็นสิริมงคลเต็มเต็มเลย
ปทากินาปทากินานิกาตวานรพันธเต